ไล่แล้ว ไล่แล้ว
ไล่แล้ว เว้าบ่ได้เด้บัดนี้ เว้าอย่างมัน
เอาเด้ ความลับเปิดเด้ ความลับเปิดเผยเด้
ความลับเปิด
เออ ถ่ายจักหน่อยก็อย่าดอก เดียวนี่ก็อย่าดอก
แต่ตัดมารวมเอา
เออ
เป็นช็อตๆ เอา
ตัดมาดู เอามาต่อเด้
แต่อาจารย์สมบัตินั่นแหละ
ไปถ่ายยาวหมดเลยก็บ่ไหวแล้ว
ยังว่าแล้วบอกเรา เราอยู่ สิไปนั่นได้ว่า เราบ่ระยะทางเดียวทางอย่างก็เสียเวลาไป 5 นาทีแล้วว่าอัน
ครับ
บ้านหยังอันนี้
บ้านดอนนาหงส์
ดอนนาหงส์เนาะ
บ้านพร้อมพันธุ์นั่นแหละ ที่ซ้ายมือสิพร้อมพันธุ์นะครับนี่
ซุ้มประตูสีม่วงครับแท้
หน้าวัดเพิ่นนะ วัดแล้วใส่กล้องเพิ่นนี่ ปักธง แล้วก็จังหวัดที่ไหนเพิ่น นี่จะทางออกมาเลยไป ให้น้องยามานี่
น้องยามากำลังแห่กฐิน
โอ้ นี่ไปนครนี่ซะ โอ้ พุ่นได้หั่นนี่ ไปนครนี่ซะ
อ๋อ โอ้ เพิ่นเลี้ยวเข้าวัดแล้วนี่ครับ โอ้
เลี้ยวแล้วเนี่ย ขบวนมันยาว อันนี้นะ ไปนำเลย ไปนครนี่ นี่โค้งไปนี่ โอ้โห พุ่นหั่นนี่ นี่ รถคันนี้ ถ่ายสบาย
วิทย์ขบวนนี่ก็วิทย์หรอวะ
ถอย น้ำแข็งถอย
โอ้ รถน้ำแข็ง เขาว่ากล้าไปบ่ได้เนาะ
บ่มีทางอ้อมนี่แหละครับ
มันมีอันเดียวนี่แหละ วันนี้เขาได้ทาง
เส้นเดียวนี่แหละครับ ผมว่า รถแห่รถโยก ขบวนกลองยาว
จารย์เกียรติก็มามื้อนี้ เออ วัดเกษตราราม
อันใดมาวานนี่ ฮะ กุญแจหยัง รถคันไหน
มันบ่มีรีโมทอยู่พี่บ่ครับ อยากถ่ายภาพ
กุญแจรถค่อยบ่
รถนะ แล้วพวกเขาบางอันเขามีได้กดปุ่มอยู่พี่
จักปุ่มหยังอันนี้ อันนี้จักปุ่มหยัง
บ่ได้ลงมาถ่ายภาพนิ่งเลย
เอาจะผ้าบ่
บ่ได้ เรามันต้องโยงเนาะ
เออ ต้องโยง วันนี้พามาชมน้ำตก อยู่ที่วัดเกษตราราม วัดเกษตราราม อำเภอเรณูนคร บ้านนางาม อำเภอเรณูนคร นครพนม วัดร่มรื่นมาก วัดร่มรื่นมากเลย พญานาค พญานาค บ่อน้ำโบราณ บ่อน้ำโบราณพังลงไปแล้ว บ่อน้ำพัง